รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
คดีจัดการมรดก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คนหูหนวกต้องรู้ ชวนดูคดีรอบตัวค่ะ การที่คนในครอบครัวเสียชีวิตไป ย่อมสร้างความเสียใจอย่างแน่นอนนะคะ ในเวลาโศกเศร้าแบบนี้ ก็ยังมีสิ่งที่ต้องจัดการ หนึ่งในนั้นคงเป็นเรื่องการจัดการทรัพย์สินต่างๆของผู้ตาย ซึ่งมีรายละเอียดที่ต้องทำความเข้าใจ เพราะทรัพย์สินเหล่านั้นยังเป็นชื่อของผู้ตายอยู่ เราไปดูเหตุการณ์ตัวอย่างนี้กันค่ะ
ครอบครัวของผมมีแค่แม่กับผมเท่านั้น แม่เป็นทุกอย่างในชีวิตผม แต่ตอนนี้ แม่จากผมไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับแม่
ลูกค้ามารับบริการด้านไหนคะ
ครับวันนี้ผมต้องการถอนเงินครับ
เป็นบัญชีของลูกค้าเองเลยหรือเปล่าคะ
ครับเป็นของคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ลูกค้าต้องไปยื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกก่อนนะคะ ธนาคารจึงจะทำการถอนเงินหรือปิดบัญชีให้ได้ค่ะ นอกจากหนังสือแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะคะ ลูกค้าต้องเตรียมเอกสารตามรายการนี้นะคะ
แล้วเราจะทำยังไง เฮ้ย
อย่าเพิ่งกังวลใจค่ะ การดำเนินการขอเป็นผู้จัดการมรดก อาจจะมีขั้นตอนอยู่บ้าง แต่ไม่ยากเกินไปอย่างแน่นอน แต่ก่อนจะไปอธิบายวิธีการขอเป็นผู้จัดการมรดก เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า ถ้าหากคนในครอบครัวเสียชีวิต ใครจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของผู้ตายบ้างค่ะ
เมื่อคนในครอบครัวเสียชีวิต และผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรม ระบุผู้รับมรดกไว้ ทรัพย์สินทุกอย่างของผู้ตาย เช่น เงินฝากธนาคาร ที่ดิน รถ จะตกเป็นของทายาทโดยธรรมครับ มาขยายความคำนี้กันหน่อยนะครับ ทายาทโดยธรรมก็คือญาติของผู้เสียชีวิตนั่นเองครับ ซึ่งมีด้วยกัน 6 ลำดับ เรียงตามผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกก่อนดังนี้ครับ 1. ลูกและลูกบุญธรรม 2. พ่อแม่ 3. พี่น้องที่มีพ่อแม่เดียวกัน 4. พี่น้องต่างพ่อหรือต่างแม่ 5. ปู่ย่าตายาย และ 6. ลุงป้าน้าอา นอกจากนี้สามีหรือภรรยาของผู้ตายที่ได้จดทะเบียนสมรสก็ถือเป็นทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเป็นลำดับแรกๆครับ ในกรณีของเหตุการณ์ตัวอย่าง ถ้าหากครอบครัวนี้มีกันเพียง2คน ไม่มีญาติพี่น้องคนอื่น ทรัพย์มรดกของผู้ตายซึ่งเป็นแม่จะเป็นของลูกทั้งหมดครับสำหรับกรณีที่ผู้ตายมีหนี้สิน เจ้าหนี้จะบังคับเอากับทรัพย์มรดกนั้นครับ ซึ่งถ้าเหลือจึงจะตกทอดไปยังทายาท แต่ถ้าหากหนี้สินมีมากกว่าทรัพย์มรดก กฎหมายกำหนดไว้ว่า ทายาทไม่ต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตัวเองได้รับครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ตายมีทรัพย์มรดกเป็นเงินในบัญชีธนาคาร 100,000 บาท แต่ผู้ตายเป็นหนี้กู้ยืม 120,000 บาท เจ้าหนี้มีสิทธิ์บังคับเอาทรัพย์มรดกเฉพาะส่วนที่เป็นของผู้ตาย ซึ่งได้เพียง 100,000 บาทเท่านั้น ทายาทไม่ต้องรับผิดชอบจ่ายหนี้อีก 20,000 บาทแต่อย่างใดครับ เพียงแต่จะไม่เหลือทรัพย์มรดกตกถึงทายาทเลยนั่นเองครับ
ตอนนี้คงมีคนสงสัยแล้วว่า ในเมื่อทรัพย์มรดกของผู้ตายจะต้องตกเป็นของทายาทอยู่แล้ว แล้วทำไมจะต้องมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกไปหาคำตอบกันค่ะ
แม้ว่าทรัพย์สินต่างๆของผู้ตายจะเป็นของทายาทโดยธรรมอย่างแน่นอน แต่ในบางกรณีอาจมีเหตุขัดข้องให้ไม่สามารถจัดการทรัพย์สินได้ เช่น ไม่สามารถถอนเงินจากบัญชีธนาคาร หรือไม่สามารถโอนที่ดินได้เป็นต้น กฎหมายจึงกำหนดให้ต้องมีการตั้งผู้ที่จะมาจัดการทรัพย์สินเหล่านั้น เรียกว่าผู้จัดการมรดกครับ ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่รวบรวมทรัพย์มรดก จัดการหนี้สินแล้วนำมาแบ่งปันให้กับทายาท ซึ่งคนที่สามารถร้องขอให้ศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดกได้ก็คือทายาท โดยสามารถขอให้ศาลแต่งตั้งตัวเองหรือผู้อื่นเป็นผู้จัดการมรดกก็ได้ครับ ศาลจะพิจารณาว่าบุคคลผู้นั้นมีความสามารถที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้หรือไม่ครับ กรณีของคนหูหนวก หากศาลเห็นว่ามีผู้ที่สามารถทำหน้าที่ได้ดีกว่าในเรื่องของการสื่อสาร ศาลอาจจะให้คำแนะนำให้แต่งตั้งผู้อื่นมาเป็นผู้จัดการมรดกแทน ทั้งนี้ขึ้นกับดุลพินิจของศาลเป็นกรณีกรณีไปครับ แต่อย่างไรก็ตามทรัพย์มรดกจะตกเป็นของทายาทเท่านั้นครับ
สำหรับการยื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก วิธีแรกคือการยื่นต่อศาลด้วยตนเอง และแบบที่2เป็นแบบที่เราแนะนำให้คนหูหนวกทำนั่นคือการยื่นผ่านสำนักงานอัยการ ขั้นตอนเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
การยื่นคำร้องให้เตรียมเอกสารหลักฐานดังต่อไปนี้ครับ โดยจะต้องเตรียมทั้งเอกสารต้นฉบับ และสำเนาเอกสารทุกรายการนะครับ จากนั้นนำเอกสารทั้งหมดไปยื่นขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานอัยการ ในท้องที่ที่ผู้ตายมีภูมิลำเนาทุกจังหวัดทั่วประเทศ นิติกรจะสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลำดับชั้นทายาทเพื่อจัดเตรียมบัญชีเครือญาติ และหนังสือให้ความยินยอมของทายาทซึ่งทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมด จะต้องมาลงลายมือชื่อต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
น้องครับวันนี้เราได้รับเอกสารของน้องครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวพนักงานอัยการจะยื่นคำร้องต่อศาลนะครับศาลจะมีวันนัดพิจารณานะครับ ทางเราจะแจ้งวันนัดทางไปรษณีย์ให้น้องทราบต่อไปนะครับ
ส่วนเอกสารที่จะจัดส่งทางไปรษณีย์นะคะ เราจะจัดส่งตามที่อยู่ที่กรอกเอาไว้ในคำร้องขอความช่วยเหลือนะคะ หลังจากครบกำหนด 1 เดือนนับจากวันที่ไต่สวนคำร้องแล้วนะคะ เราก็จะไปยื่นคำร้องขอคัดถ่ายคำสั่งศาลแล้วก็ใบคดีถึงที่สุด ในวันนี้ก็จะมีชำระค่าธรรมเนียมศาลนะคะ 200 บาทค่ะ แล้วก็เป็นค่าคัดคำสั่งศาลตามจำนวนที่ผู้ร้องต้องการเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยประชาชนทั่วๆไปอะค่ะ เราจะโทรศัพท์ไปนะคะ ให้เข้ามารับที่สำนักงานอัยการ แต่ว่าสำหรับคนหูหนวกนะคะ เราจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดบัญชีของคุณยุพาเจริญผลค่ะ และโอนเงินไปยังบัญชีของคุณยงยุทธเจริญผลเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับแม่
การสื่อสารระหว่างคนหูหนวกกับเจ้าหน้าที่ คนหูหนวกสามารถขอรับบริการล่ามภาษามือ จากหน่วยจัดบริการล่ามภาษามือ หรือจะใช้บริการระบบล่ามภาษามือทางไกล ผ่านแอปพลิเคชัน TTRS Video ซึ่งเปิดให้บริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้ค่ะสำหรับการใช้ล่ามภาษามือในวันนัดไต่สวนที่ศาล อัยการจะทำคำร้องขอใช้ล่ามภาษามือให้กับท่าน เพื่อแจ้งให้ศาลทราบว่าท่านจะต้องใช้ล่ามภาษามือด้วยค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้เงินแล้ว เพราะขั้นตอนน่าจะยุ่งยากมาก แต่ได้ความช่วยเหลือจากสำนักอัยการ จนตอนนี้ผมเบิกเงินออกมาได้แล้ว ขอบคุณแม่มากๆนะครับ ที่เก็บออมเงินไว้ให้ผม ผมรักแม่นะครับ
และนี่คือเรื่องที่คนหูหนวกต้องรู้เกี่ยวกับคดีจัดการมรดกค่ะ แม้เรื่องของการสูญเสียคนในครอบครัว จะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่นี่เป็นเรื่องที่ทุกคนล้วนต้องเจอค่ะ หวังว่าความรู้ในเรื่องนี้จะช่วยให้คนหูหนวกเข้าใจ และสามารถจัดการกับทรัพย์สินต่างๆได้นะคะ